PEA News Highlight สรุปข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มกันที่โครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถรับบริจาคโลหิตได้จำนวนกว่า ยี่สิบห้า ล้านซีซี และได้ส่งมอบให้แก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเรียบร้อยแล้วโครงการนี้ PEA ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยส่งมอบโลหิตให้กับสภากาชาดไทย และโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆ เป็นประจำทุกปี เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็น ต้องรับโลหิตในการรักษาโรค ส่งเสริมให้พนักงาน ลูกจ้าง ครอบครัวของพนักงาน และประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม การมีจิตสาธารณะ ส่วนงานนี้คณะกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ PEA ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เยี่ยมชมโครงการแปรรูปเศษกิ่งไม้จากกิจการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ที่โรงเรียนแม่อ่อนวิทยาลัย อำเภอแม่อ่อน หลังเข้าไปสนับสนุนเยาวชนแปรรูปเศษกิ่งไม้ และใบไม้จากการลิดรอนตามแนวสายไฟ มาทำให้เกิดประโยชน์ เช่น ผลิตปุ๋ยหมัก น้ำส้มควันไม้ รวมทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการปลูกพืชผักสวนครัว โดยการใช้ระบบสูบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของ PEA ได้ในช่องทางต่างๆ ทั้งทาง Facebook Fanpage และ YouTube PEA News